สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวหนองคายพาเลาะ มื้อนี้มาเบิ่งชมบรรยากาศครับพี่น้องบรรยากาศ ตอนเช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ดนาะครับยี่สิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่พี่น้องเห็นนี่ก็เป็นกองแกบ อ่าแกบที่ว่ามาผสมกับฝุ่น อ่ากับฝุ่นมูลวัว อ่าใส่แมคโครเนาะครับนี่แมคโคร ใส่แมคโครผสม อ่าแกบ ซึ่งก็ปะปนมาอ่าถึง อ่าปัสสาวะถึงอุจจาระเนาะครับอ่าเป็นน้ำ เอาเอาแกบไปผสมแล้วก็จะมักไว้ครับมักไว้เพื่อเป็น อ่าปุ๋ยในการเอาไปใส่ให้ใส่หน้า อ่าใส่หน้าซึ่งว่าเกี่ยวเขาออกเสร็จแล้วก็จะเอาปุ๋ยไปโรย อ่าโดยการใส่รถครับ รถก็มี แท็กเตอร์ แท็กเตอร์สีแดงนี่ ตอนนี้ก็รถกำลังจะมาส่งแกบครับพี่น้อง นี่เป็นกองแกบ เป็นกองแกบ ถึงจะสร้างมาเป็นสิบรถยี่สิบรถ อ่าสิบรถยี่สิบรถแล้วมาลงไว้ อ่าส่วนที่เหลือก็ไหลลงไปงานหน้า อ่าไหลลงไปงานหน้า เขางาม เนาะครับสังเกตเบิ้ง อ่าแกบนี่จะทำให้ดินร่วนซุย อ่ารากเขาเดินได้ดีเขางาม อ่างามไหลจนเพิ่นล่มพุ่นแล้วครับ นี่ก็เป็นพนักงานที่มา เอาส่งแกบเนาะครับเขาสั่งแกบมาก็มีคนมาส่ง แล้วก็จะทำการดำลง ซึ่งตอนนี้ก็ได้มาแล้วสามรถ มีอยู่สามสี่เที่ยวว่ากล่องอยู่นี่ ก็จะใส่รถ ลูเดอร์ครับลูเดอร์หรือว่ารถดันรถกุจีหน่อยครับมา ตัก แกบลงไป ลงไปข้างในข้างล่างนะครับลงไปแล้วก็ ใส่แมคโคร แมคโครจกผสม ผสมคลุกเข้าให้เข้ากัน จนแขนจนแขนจีคนนะครับแปะแห้งคนเนาะ แล้วก็อบไว้อีกหมักไว้อีกครับจึงค่อยใส่รถไปย้ายน้ำทงหน้า ซึ่งแกบก็ได้มาจากโรงสีนะครับช่วงนี้เป็นช่วง โรงสีกำลังเปิดรับเขาเพื่อเอาไปตาก นี่ครับสี เขาที่เฮาเกี่ยวแล้วเฮา บ่ได้ตากเนาะครับเอาไปบ่ได้ตากอยู่บ้านอยู่ไสเด้ครับ สีเสร็จก็ไปโรงสีเลย ที่โรงสีจะมีโรงอบครับมีโรงอบ โรงอบโรงบ่มเขาเนาะครับอบบ่มเขาให้แห้ง อบบ่มข้าวให้แห้งยังค่อยสี อาจจะอยู่ในความชื้นที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นาะครับ ความชื้นของข้าวเราก็ เอามาบรรจุใส่กระสอบแล้วก็มาตาก เอ่อ บรรจุใส่กระสอบแล้วก็ไปลงสี ลงสีก็สีเป็นข้าวสารออกมาให้เราเลย เราก็บ่ได้ไปยุ่งเกี่ยวเลยครับ เกี่ยวแล้วก็ไปลงสีเลย อ่า เพราะว่าการเช็คบิลเช็คหยังก็ จะเมียนเขาก็ลงบัญชีไว้ ว่าของผู้นั้นผู้นี้จักกิโลกิโลก็ลงชื่อไว้ การทำงานโดยความสุจริตครับ บ่มีการคดโกงกันเนาะ เอาไปลงสีลงสีก็จัดการให้เบิดเลย รอรับแต่ข้าวสารอยู่บ้านเรา อากาศเปลี่ยนแปลงครับ อากาศเย็นแล้ว อากาศเย็นลงมากะ ยังมีเอ่อเริ่มจะเข้าหน้าหนาวเต็มตัวแล้วครับ เมื่อเช้านี้ก็ห้าองศา หนาวหนาวลงมาทำงาน ลงมาแต่เช้า สาวหนองคายพาเลาะ มาทำงานตีสามครึ่งเนาะลงมา ไล่วัวมารีดนมวัว ตีสามครึ่ง ตีห้าครึ่งก็เสร็จเรียบร้อยก็ได้เข้าห้องเนาะครับเข้าห้องพักผ่อน อ่าเพราะว่าตื่นแต่เช้าอยู่แต่ว่าได้ไปพักผ่อนกินข้าวกินน้ำแล้วก็ได้พักผ่อนฮอดถึงฮอดเที่ยงพุ่นแล้วครับ อ่าถึงฮอดเที่ยงถึงจะมาลงมาทำงานอีกครั้งที่สอง นี่ ก็จะทำหมุนเวียนกันไปอยู่จังซี่ละบ่ได้มีวันหยุดนะครับ แต่ว่าก็หยุดพักผ่อนไปในตัว ตอนนี้ก็จะเอาแกบมาลงแล้วครับพี่น้อง มาจอดแล้วก็เอาผ้าลง เอาผ้าที่คลุมออก อาจจะคลุมมานำรถนะครับ บ่คลุมบ่ได้บ่คลุมก็จะ เป็นฝุ่น นี่ครับ อ่ารถแกบมาส่งรถแกบที่มากำลังจะดำลง กำลังถอยจะดำลงแล้ว นี่ คันสีหัวหัวขาวสีเขียว อ่าดำลงเลยบ่ ไงกุ๊บบาดนี่ มาเฮ็ดหยังบัดมาเปิดท้ายบ่ เออมาเปิดท้าย อืมเปิดสลักออก เปิดสลักเปิดท้ายออกก็สิดำ รถแก่แกบ ก็จะบ่หนักเลยเนาะ แกลบแกลบ ประโยชน์ของแกลบมากมาย เราเอาไปใส่ แต่ว่าเราต้องหมักก่อนนี่ครับหมักก่อน ผสมกับฝุ่นเราไปใส่โดยตรงก็บ่ได้เนาะ ใส่โดยตรงก็ได้ยังบ่ทันได้เป็นสารอาหารอยู่ เราก็ต้องไปผสมกับฝุ่น ผสมกับฝุ่นเพื่อให้เป็น จึงค่อยจะเป็นปุ๋ยได้เนาะครับ เอา ฝุ่นกับว่าแม่นฝุ่นธรรมดาครับข้างในจะมี อบความร้อนพร้อมด้วยพัดลม เป็นเครื่องไดเครื่องพัดลมปั่นเข้าไป เออไงแล้วบัดนี้ ไงกุ๊บเลย <laughs> ลมก็แห้งพัดมาทางนี้บาดเนี่ย แต่เบิ่งก่อนบาดจากดำลงมาบัดนี้ จะไงบ่ อ่ารถคันขาวผ่านไป เออรถคันขาวนี่ผ่านไปแล้วก็จะดำลงแล้ว ไงกุ๊บ เอ้ยนั่นดำจ้ะเออ เอาขึ้นเลยขึ้นเลย โอ้ใส่หลายอยู่เที่ยวนี่ เบิดแล้วสุดแล้วบ่เบิดตัวนี้ อ่ะเดือนหน้าอีก เออเดินหน้าอีกเดินหน้าอีกโอ้ยไง บ่ได้เบิ่งฮอดกล้องบัดนี้ ไป โอ้ได้หลายเติบอยู่ มาผสมกับฝุ่นไปบัดนี้ แล้วช่วงบ่ายก็มาอีกเป็นมาอีกใส่จนเต็มนี่แหละครับพี่น้องกองไว้ <laughs> จนล้นลงให้หน้าพุ่นน่ะ เบิดแล้ว ครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเอาเบิ่งเอาแกบลงนะครับเพื่อผสมกับฝุ่นนะครับ ขอจบคลิปไปเพียงซ้ำนี้ คลิปหน้าพอกันไหมโชคดีไม่ใช่เป็นแก่ของพี่น้องสู่ผู้สู่คน ชมบรรยากาศไปน้ำครับนี่ บรรยากาศเย็นๆสบายดีอยู่อุณหภูมิที่ อ่าสิบองศานะครับวันนี้ตอนกลางวันตอนนี้ตอนบ่ายถึงจะสิบห้าสิบหกก็ช่วงบ่ายครับบ่าย สามโมงสี่โมงแลงครับ ช่วง อากาศจะอบอุ่นขึ้นจักหน่อย